ซัมเมอร์นี้ไปเที่ยวทะเลกัน ทะเลสวยน้ำใส ปะ ไปเกาะเสม็ดอยู่ที่ระยองนี่เอง เรามาลงเรือที่ท่าเรือนวลทิพย์ ไปเรือช้าตีตั๋วไปกลับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ต่อสองแถวไปทับทิมรีสอร์ท มาชมบรรยากาศการเดินทางกัน ที่ท่าเรือเกาะเสม็ดเราเจอผีเสื้อสมุทรคอยรับทุกคนอยู่ที่นี่ค่ะ ทางเดินของท่าเรือก็เป็นโดมตลอดทางเย็นสบายเลยค่ะ ก่อนขึ้นเกาะก็ต้องไปเสียค่าเข้าอุทยานแห่งชาติก่อนนะคะ บรรยากาศโดยรอบของท่าเรือของเกาะเสม็ดก็มีที่สะดุดตาอย่างเช่นพระอภัยนีเป่าปี่ให้พราหมณ์ทั้งสี่ฟัง ตรงนั้นก็จะเป็นที่ขึ้นรถโดยสารค่ะ เรามันลูกทุ่งต้องเดินทางแบบนี้ได้ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไปเรื่อยๆ สนุกไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มาถึงทับทิมรีสอร์ท เป็นหลังๆค่ะ ของทับทิมรีสอร์ทค่ะ เราก็อยู่หลัง เอ สอง ค่ะ อ่า เอ สอง ก็เป็นบ้านหลังที่สองค่ะ นี่ นี่คือบ้านหลังที่สองก็คือ เอ สอง เราพักอยู่ที่นี่สองคืน กิจกรรมที่เราทำเป็นส่วนมากคือเดินเล่นชายทะเล นอนฟังเสียงคลื่น ดูนักท่องเที่ยวเล่นน้ำทะเล บางครั้งเราก็ลงไปเล่นน้ำทะเลโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็น เพราะอากาศมันกำลังเย็นสบาย จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่า อ่าวทับทิมค่ะ เป็นจุดที่เรามาพักนะคะ เราอยู่ เราพักที่ทับทิมรีสอร์ทนะคะ ตอนเย็นๆก็มีทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะคะ พากันมาเล่นนะคะ นี่เขากำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะคะ อ้าวเดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะคะนี่ เล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะคะ อันนี้ที่เป็นบ้านๆนี่ก็คือลักษณะของรีสอร์ทที่เราเรียกว่าทับทิมรีสอร์ทนะคะ ที่มาพักอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นจุดหน้าบ้านของเราเลยนะคะ แล้วก็มองลงไปทะเลเห็นเลยนะคะ เห็นทะเลแบบใกล้ชิดมากนะคะ แล้วก็มีจุดที่เขาเล่นชิงช้าค่ะ เด็กๆก็มาเล่นชิงช้ากันค่ะ อ้อ ตอนกลางคืน ขณะที่ enjoy กับอาหารค่ำก็มีการควงกระบองไฟน่าดูเชียวค่ะ มาชมกันเลย นอกจากทานอาหารที่โรงแรมได้แล้วนะคะ ก็จะมีแม่ค้าหาบเร่มาขายนะคะ อ่า ก็สามารถอุดหนุนได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขามาเล่นน้ำช่วงตอนเย็นนะคะ ดูมันมีชีวิตชีวามากเลยค่ะ ตรงนี้ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะคะ นอกจากการไปเที่ยวชายทะเลแล้วนะคะ สิ่งที่ลือชื่ออีกอันหนึ่งของที่นี่แล้วก็มีคนมามากนะคะ ก็คือการนวดค่ะ นี่ กลุ่มต้นไม้ตรงนี้ก็ ก็มีการนวดนะคะ นี่ๆเดี๋ยวขยายให้เห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ จะเป็นกลุ่มของการนวดค่ะ อ้าว อันนี้เราก็ขยายดูด้วยนะ ทรายละเอียดนะคะ แต่ไม่ถึงกับขาวมากค่ะ ทรายละเอียดนะคะ และแล้วก็ถึงวันกลับ ขอเก็บความทรงจำอันน่าประทับใจนี้ไว้ และสัญญาว่าจะมาอีก เกาะเสม็ดที่รัก